สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม JJackzx แล้วเราก็อยู่กันในเกม tokyoghoul Awakening นะ วันที่ 21 มิถุนายนเนี่ยก็จะมีเอโตะร่างผ้าพันแผลเนี่ยมาให้สุ่มแล้วนะ status skill เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับผม tag เนี่ยเป็นของต้นอาโอกิรินะครับผม ต้นอาโอกิริก็เข้ามา 2 ตัวติดๆเลย ตัวที่แล้วเนี่ยเป็นเจ้าหนูอายาโตะนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอโตะเลยเข้ามาอีกแล้ว เอโตะเนี่ยจะเป็นตัว support นะครับผม เป็นตัว support นะ เดี๋ยวมาดู skill active ของเอโตะกันเลย มาดูที่ 1 ดาวก่อน แบบว่าการ์ด pure ๆเลย จะให้ผลมอบเอฟเฟกต์ เพิ่มค่าความสามารถพื้นฐาน 10% ให้กับฝ่ายเราเนาะ แล้วก็จะให้ผลมอบเอฟเฟกต์เตือนขั้นยอดให้กับฝ่ายเราทั้งหมด เอฟเฟกต์เตือนขั้นยอดเนี่ยก็จะเป็นการหลีกเลี่ยง skill active 1ครั้งและให้ ผลความสามารถเกี่ยวข้องกับการโจมตีเพิ่มขึ้น 5% ต่อเนื่อง 1 รอบนะครับผม พอมาเลเวล2เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ก็คือเหมือนกับเลเวล1เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลย เพิ่ม 10% เพิ่ม 10% แล้วก็เพิ่มการโจมตีขึ้น 5% 1 รอบ แต่ว่าพอมาดูที่เลเวล3เนี่ยจะเป็น เพิ่มค่าความสามารถพื้นฐาน 15% แล้วก็ให้ผลเอฟเฟกต์เตือนขั้นยอด เตือนขั้นยอดเนี่ยจะเท่ากันหมดนะครับผม ให้ผล buff เกี่ยวกับการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% เท่ากันหมดนะ เนี่ยต่างเลเวล1กับเลเวล2เนี่ยต่างกันแค่ skill เพิ่มค่าความสามารถพื้นฐานเพิ่มขึ้น 1 รอบกับ 2 รอบเท่านั้น เอโตะเนี่ยก็ ไม่จำเป็นมากนะครับผมที่จะต้องรวมการ skill เนาะคล้ายๆอูตะเลย มาดูที่ skill passive กันหน่อยครับผม skill passive เนี่ย จะเป็นการตีบวก damage เพิ่ม damage ให้ weak อะไรต่างๆ เหมือนเดิมเลย มันก็จะมาตันที่กี่ดาวเนี่ย1 2 3 4 5ตันที่ 4 ดาว เพราะว่าไอตีบวก damage อันแรกเนี่ยมันปลดล็อกให้เลย ตอนที่ว่าตัวเรา0ดาว โอเคครับผม ไม่รีรอ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดีกว่า สุ่มแล้วก็ค่อยมาทดลองทีเดียว ถ้า สุ่มเราไม่ได้เราก็มาทดลองอยู่ดีครับผม เพราะว่าจะได้เห็นภาพนะว่าเอโตะเนี่ยมันโหดหรือเปล่า ไปครับผมที่ 10 ใบแรก เปิดเลย 10 ใบแรก โอ้โห ทองฟ้าไม่คึ้มเลย ลุยกันต่อครับผมที่ใบที่ 20 ครับ มาละ มาละ ม่วงมาละ แต่ว่าเอโตะผมมันจะมาหรือเปล่า สีม่วงอะมาแล้ว อ่ะ มา1เศษครับผม
楽しみだな。
ตั้งตาคอยอยู่เลย มาเลยครับผม แบบนี้ถือว่าดวงดีหรือเปล่า เรียบร้อยครับผม เอโตะมาใบที่ 20 เลยนะครับผม โอ้ย ของแท้ว่ะ เดี๋ยวไปเช็คก่อน ขออนุญาตเข้าไปเช็คตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับผมว่า
世界は力だ。
เอโตะเนี่ยควรจะสุ่มมาเยอะๆหรือเปล่า
物事は力の優劣で全て決まる。
เพราะว่าเราได้เร็วไง เราได้ใบที่20เลยอะ
そろそろかな。
1ดาวจะปลดล็อกตามที่ผมบอกเลยก็คือ4ดาวจะปลดล็อก passive เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ ก็คือถ้า2ดาวเนี่ย เมื่อโดนโจมตีแล้วติด weak จะให้ผล ทำให้ level skill ของตนเองเพิ่มขึ้นนะครับผม 3 ดาวจะเป็นการเมื่อเอโตะอยู่ในสนามรบทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้ skill พิเศษ1ครั้งจะทำให้ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีของตัวละครต้นอาโอกิริทั้งหมดของเราเพิ่มขึ้น 1.5% สูงสุดถึง 12% เลยเอโตะนี่ก็เหมาะกับการตีบอสเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือเน้นยืนนานๆ buff รัวๆ พอ4ดาวเนี่ย พอถ้าเอโตะเบ่งพลังใช่ไหมก็คือปลดปล่อยพลังทั้งหมดแล้วจะมอบเอฟเฟกต์ ภูมิคุ้มกันควบคุมและเอฟเฟกต์ weak ให้กับตนเองภายใน1รอบ อ๋อ มันก็จะ combo กับ ปลดล็อก2ดาวเมื่อถูก weak จะให้ผลโอกาส 50% ทำให้ level skill ของตนเองเพิ่มขึ้น โอเคอยู่นะ เดี๋ยวมาดูที่1ดาวก่อน น่าจะปลดไปที่1ดาวนะ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะมอบเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับตัวละครต้นอาโอกิริทั้งหมด ก็คือเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราจะให้ผล ลดการป้องกันลงให้กับตนเองภายใน1รอบ และทำให้ตนเองสร้าง damage เพิ่มเติม 10% เท่ากับจำนวน damage เมื่อตนเองสร้าง damage ภายใน1รอบ เมื่อเอโตะตายจะลบเอฟเฟกต์ทั้งหมด โอเคครับผม โอเค ได้เรื่องอยู่นะ ผมเห็นเหมือน skill ใด skill หนึ่งนะ มันมี skill หนึ่งของเอโตะที่ว่า อยู่ใน turn สุดท้ายแล้วมันจะทำ damage ทั้งหมดอะใช่ตัวนี้หรือเปล่าอะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันก่อนนะว่ามันควรค่าที่จะสุ่มต่อหรือเปล่านะ ไปครับผมเรามีทดลองเล่นอยู่แล้วเนาะ ไปอายาโตะบินไปก่อน เดี๋ยวลองที่การ์ด1ดาวก่อน แล้วก็คานิกิตะขาบ คานิกิตะขาบเนี่ยก็เหมือน spoil เลยอะอาจารย์ spoil เลยอะ
そろそろかな。
อันนี้ก็จะเพิ่ม
楽しみだな。
cri damage เพิ่มค่าอะไรต่างๆให้เพื่อน เพื่อนเราก็จะตีแรงขึ้น มา อายาโตะบิน แล้วก็ เดี๋ยวลอง โอ้โห ผมอยากลอง อ่ะ นี่แล้วกัน มันจะได้2ดาวทั้งคู่ ทั้งคานิกิตะขาบ แล้วก็ ไอเอโตะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคานิกิตะขาบแล้วกัน
そろそろかな。
ปึ๊บ
楽しみだな。
เดี๋ยวลองเป็นคูณ1คูณ2ป่ะ โอ้ แตกไปละ แรงนะ ก็คือถ้าผมสุ่มไอ้นี่หมดเนี่ยผมจะเอาอะไรไปสุ่มคาเนกิวะ ผมก็คิดอยู่นะเดี๋ยวมาลองกันอีกรอบหนึ่งนะก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันลองได้3ด่าน มันก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆ มา เปิดมาเลย เติมยิงไป โดนดิฝั่งเราแตกหมดเหลือเอโตะตัวเดียวหรือเปล่า โอเคเหลือเอโตะตัวเดียวแล้วเอโตะก็ติด weak ด้วย เนี่ยแหละครับผมจะมาดูเอฟเฟกต์ตรงนี้เนาะ ไปเอโตะใช้ skill 3 ดาวไประเบิดพลัง
そろそろかな。
ปึ๊บ
楽しみだな。
อ่ะเรียบร้อยเลย
死んじゃうことかな。
เอ้ย ก็คือเหลือตัวสุดท้าย เอฟเฟกต์ skill 3ดาว damage ค่อนข้างแรงเลยนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า damage ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ ทำไมมันถึงทำ damage ได้ขนาดนี้อ่ะทุกคน เวอร์วังเวอร์เปล่า ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ ไหนวะทุกคนมันอยู่ตรงไหนอะ เมื่อตัวละครฝ่ายเราเหลือแค่ตนเองเท่านั้นอ๋อก็คือเอฟเฟกต์ ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยก็คือเมื่อตัวละครฝ่ายเราเหลือแค่ตนเองเท่านั้นจะแทนที่เอฟเฟกต์ด้วยตัวละครทั้งหมดได้รับ damage ที่เท่ากับ HP สูงสุด 20% ของเอโตะ ก็คือจะทำ damage เท่ากับ 20% ของเอโตะใส่ฝั่งตรงข้ามไปเลยนะครับผม เฮ้ยของแท้ว่ะ จะแทนที่เอฟเฟกต์ด้วยตัวละครทั้งหมด อ่ะก็คือ เอาเอฟเฟกต์ของตัวละครทั้งหมดมายัดให้ตัวเราอ่ะ แล้วก็บึ้มฝั่งตรงข้ามไปเลย โอเคก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็ปลด passive มาแล้วไงก็น่าจะเอามาแค่1ดาวก่อนเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลแป๊บ ว่าควรสุ่มมาเท่าไหร่เดี๋ยว ถ้าควรสุ่มเพิ่มผมก็จะมาจัดเพิ่มแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ